สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะกับรายการนะคะโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะกับวันนี้นะคะดิฉันอาจารย์ออดาวรินทร์ฟินเวอร์นะคะและวันนี้นะคะออดานะคะจะมาแนะนำนะคะ
ครับ
อาจารย์
ปรัชญาโหราจารย์ครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะอาจารย์ค่ะทีนี้วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาโปรโมทนะคะ
สวัสดีครับ นานครับ ครับ
การเรียนนะคะคอร์สการเรียนที่อาจารย์จะมาสอนนะคะ
ครับ ครับ
ในอันใกล้นี้เลยนะคะใช่ไหม
ใกล้ครับก็เปิดพอๆกับอาจารย์เลยครับ
<laughs> ค่ะก็
<laughs>
คอร์สนี้เนี่ยคราวที่แล้วอาจารย์ก็สอนของวิชาอะไรคะ
คอร์สที่จบไปล่าสุดคือโหราศาสตร์
ค่ะ
Back to Basic 3 เดือนครับ
อืม โอ้ค่ะทีนี้วันนี้นะคะก็จะเป็นคอร์ส
วันนี้ เป็นคอร์สจริงๆ คอร์สที่มาเปิดใหม่ก็คือมี 2 คอร์สนะ
โอ้ค่ะ
คือคอร์สโหราศาสตร์ไทยพื้นฐาน Back to Basic 4 เดือน
อืม
และคอร์สวันนี้ซึ่งเชื่อมกัน
ค่ะ
ผมกะว่าเรียนโหราศาสตร์ไทยตอนเช้าเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็มาเรียนต่อใช่
ต่อเลย เป็นคอร์สตัวเลขมหาเศรษฐี
ตัวเลข ตัวเลขมหาเศรษฐี
โอ้โหแค่ชื่อคอร์สนะคะ
แค่ชื่อก็
อยากเรียนอ่ะ
มาเรียนก็อาจจะมีตังค์เพิ่มก็ได้นะ
ใช่
ฮะ
เอ๊ะแล้วคอร์สตัวเลขมหาเศรษฐีเนี่ยนะคะก็คือเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับ แน่นอนครับ ศาสตร์ตัวเลขนะครับ ศาสตร์ตัวเลขล้วนๆ
อืม
ซึ่งจะนำคอร์สนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าทุกท่านอาจจะรู้จักเรื่องของศาสตร์ตัวเลข
ค่ะ
เรียนกับอาจารย์หลายท่านนะครับ มีหลายรูปแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นเลขศาสตร์
อืม
บัตรประชาชนนะครับ เลขทะเบียนบ้านนะ
โอ้
ไม่ว่าจะเป็นเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับ
เราสามารถใช้ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ซึ่งเราจะมาตีแผ่ลง
โอ้
จริงๆแล้ว detail ของตัวเลขในแต่ละจุดเนี่ยมันจะต่างกัน
แต่ละจุด ค่ะ
มาการพยากรณ์อาจจะมีความแตกต่างกันนะครับ มีความแตกต่างกัน
อืม
คราวนี้สิ่งที่แปลกแล้วก็แปลกใหม่สำหรับคอร์สนี้เนี่ยที่ผมคิดมาเนี่ยเชื่อมกันก็คือ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของเชื่อมกับราศีจักร หมายถึงว่าคุณจะได้เข้าใจเรื่องของราศีจักรและดวงดาวตัวเลขมาเชื่อมกัน
อืม ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรมาเลยเกี่ยวกับโหราศาสตร์ก็สามารถเรียนได้เลย
ครับเรียนได้ครับ คุณก็จะ เขาสมมุติว่าเป็นนักเรียนใหม่เลยนะ
ค่ะ
ไม่เคยเรียนโหราศาสตร์ไทย เรียนตัวเลขคุณได้ความรู้ตัวเลขแน่นอน
โอ
แล้วก็บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าอาจจะยังไม่เข้าใจมากนะ
้
แต่ว่าคุณจะเริ่มเข้าใจดวงตัวเอง เพราะเราจะผูกดวงคุณ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเลขนี้สามารถนำไปใช้ได้เกี่ยวกับอะไรนะมหาแบบเป็นมหาเศรษฐีแบบว่าหลากหลายในการ
นะ ครับ คือ ที่เราพูดว่าตัวเลขมหาเศรษฐีเนี่ยจริงๆแล้วคือความสำเร็จของชีวิตในแบบต่างๆซึ่งเคสที่เกิดขึ้นจริงเวลาที่นำไปใช้แล้วเนี่ยครับ
เงิน อืม ค่ะ อืม
นะผมเขียนตำราขึ้นมาใหม่ล่าสุดก็คือตัวเลขมหาเศรษฐีนี่แหละ ซึ่งทุกคนที่มาเรียนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะได้ PDF ไฟล์
โอ้ได้ PDF ไฟล์ด้วย
นะ กลับไปฟรี
โอ
นะ
้
195 บาทไม่ต้องเสียตังค์
ค่ะ
นะครับก็ไปอ่านนั่นคือจะมีความหมายของตัวเลขทักษามหาภูตเลขจุดตัว
โอ้โหหลากหลายเลย
เก้าฐานอะไรเงี้ยรวมกันซึ่งลิงก์กับตัวเลข
เพราะฉะนั้นครบสูตรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ในนั้นใช่ครับ
ค่ะแล้วอาจารย์จะสอนในเดือนพฤศจิกายน
พฤศจิกายน
วันที่เริ่ม
เริ่มวันที่7พฤศจิกา
อ๋อก็คือต้นเดือนเลยนะคะนะเรียนกี่เดือนคะอาจารย์
ต้นเดือน เดือน2 เดือนครับ
2 เดือนเพราะฉะนั้น2 เดือนเนี่ยเรียนปุ๊บจบปุ๊บสามารถที่จะทำนายได้เลยใช่ไหม
จริงๆถ้าพูดตรงๆว่าเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
ก็คิดไว้ว่า2 เดือนเนี่ยตอนแรกจะคิดว่าเดือนเดียวมันจะน้อยไปนะครับ
ค่ะ
เพราะถ้ามา ให้ละเอียดที่อยากเข้าใจจริงๆเนี่ยก็จะจริงๆหลายๆท่านถ้าเกิดเรียนเลขศาสตร์จริงๆก็จะถือว่า2 เดือนก็จะยังน้อยไปสำหรับที่เราบอกว่าเราจะสอนอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาจริงแล้วสอนเนี่ยมันก็จะลึกในหลักการครบนะแต่ว่า
ค่ะ
ในบางจุดก็อาจจะต้องใช้ประสบการณ์ไปฝึกฝนเราด้วยนะครับนะ
แต่ยังไงก็
เยอะเหมือนกัน
ใช่ก็มาเรียนกับอาจารย์นะคะก็รับรองได้ว่าเข้าใจนะคะแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะคะ
ครับ มาเรียน ครับ คือคอร์สนี้เปิดขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า เลขศาสตร์เนี่ยบางคนพอเรียนปุ๊บเนี่ยก็ไปจับหลักทักษา
ค่ะ อืม
ทักษาเวียนทุกปีนะครับก็บางคนก็จะใช้หลักทักษาในการดูว่าเปลี่ยนเลขทุกปีเหมือนกัน
เราว่าสามารถที่จะประยุกต์ได้หลากหลายเลยเนาะ
อันนี้เราจะลิงก์กับเรื่องของทักษะมหาภูต
ค่ะ
นะในหนังสือจะเขียนในอีบุ๊กผมจะทำไว้เรียบร้อยเลย ผมมาสอนไปตรงไหนที่ไม่เคลียร์คุณไปอ่านหนังสือในอีบุ๊กนะ
ค่ะ ได้
แล้วก็ลิงก์กับเลขจัดตัวเป็นยังไงนะครับมุมตัวเลขที่คิดว่าดีแล้วตามหลักที่คุณมาดูเลข00199 แล้วก็แล้วแต่ที่เขาไปอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี้ย
ค่ะ อ่า
บางทีว่าเอ๊ะทำไมเลขที่ดีแล้วใช้แล้วไม่เห็นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอ๊ะมันมีอะไรที่ขัดแย้งกับดวงชะตาหรือเปล่า
ค่ะ โอ้เป็น
แล้วก็ไปดู
วิชาที่น่าเรียนมากเลยนะคะ
ก็ advance ไปนิดหน่อยใช่ครับ
ค่ะ ก็ถ้าทุกท่านนะคะสนใจนะรีบมาสมัครกันเลยนะคะนะสามารถที่จะโทรได้นะคะเข้ามาที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะสาขาบางขุนนนท์นะคะ
ครับ ครับ
โทรมาสอบถามแล้วก็ โอนเงินเพื่อจองกันเลยจองเรียนกันเลยนะคะได้ที่เบอร์
อ่า ครับ
02-044-9122 นะคะหรือนะคะสามารถโทรติดต่อหาอาจารย์ปรัชญาโหราจารย์ได้เลยนะคะที่เบอร์
ก็ได้ครับ ก็เบอร์จะเป็นเบอร์สมาคมก็ได้แอดมินก็ได้หรือเบอร์ผมส่วนตัวแล้วถามว่าเรียนอะไรบ้างเงี้ยนะครับ 095-991-9645 ครับ
นะคะก็ อาจารย์ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่า
ครับ
เรียนกับอาจารย์วันไหนเวลาไหนนะคะ
เรียนวันอาทิตย์ที่7นะครับพฤศจิกายน นะครับเริ่มวันแรกไป2 เดือนนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมง2 ชั่วโมงนะครับถ้าไม่มีอะไรมากก็อาจจะ ยืดไปได้นิดหน่อยนะฮะนิดหน่อยนะแต่มันเกินเลยแล้วก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆได้นะฮะประมาณนี้ไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงที่จะเรียนต่อครั้งนะครับ
อืมค่ะแล้วก็ เฟซ
อ๋อ Facebook เหรอครับ
เฟซสมมุติว่าจะติดตามอาจารย์นะคะ
Facebook ปรัชญาโหราจารย์ครับหรือว่าจะมาที่สมาคมก็
Facebook ได้ที่ไหนเอ่ย
02-044-9122 ครับ ก็จะตอบได้เหมือนกัน
ใช่เพราะฉะนั้นก็สามารถติดต่ออาจารย์ได้หลายทางหรือว่าติดต่อทางสมาคมได้เลยนะคะนะก็อยากที่จะให้นะคะมาเรียน
ได้ได้ มาเรียนกัน
นะคะกับอาจารย์นะคะ
ใช่มันว่างไง
รับรองว่า
มาเรียนกัน
ใช่รับรองว่าได้ความรู้นำไปใช้ต่างๆเยอะแยะมากมายเลย
ครับ ใช่ ก็ ใช่บางที ถ้าคนชอบตัวเลขนะจะสนุก นะคุณเกิดวันนี้เป็นยังไงแล้วบางทีความสัมพันธ์ของ
อืมค่ะ
วันที่เกิด
ค่ะ
กับ ที่อยู่ถนนที่เกิดทำไมคุณต้องไปเลข4แล้วก็ต้อง4
อืม
1 3มาที่2 2อะไรเงี้ย
อย่างนี้ อ๋อ ค่ะ
หรือเชื่อมไปที่อิทธิพลของเลข4กับเลข8เชื่อมโยงกันยังไงอะไรเงี้ยมันจะมีความสัมพันธ์ของตัวเลขด้วย
ค่ะ นี้ถามเกี่ยวกับเรื่องของเบอร์อย่างเงี้ยนะคะได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะคอร์สนี้ทำให้คุณหาเบอร์มงคลได้นะครับด้วยตัวเองเลยก็ไม่ต้องเสียเงินไป เสียสตังค์บางทีแพงเหมือนกันนะครับในการหาเบอร์รวมถึงเบอร์มงคลในปัจจุบันเนี่ยบางทีก็ราคาสูงมาก คุณก็จะได้ไม่ถูกหลอกเพราะว่าบางที่ก็จะมีทั้งของบางทีก็แพงไปเหมือนกันนะคุณก็มาตรวจเช็คว่าเบอร์ที่ไปจะซื้อเนี่ยนะ4,000
อืม
5,000หรือเป็นหมื่นเนี่ยนะมันเหมาะสมกับราคาหรือไม่คุณก็สามารถเช็คได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ โอ้ดีมากเลยนะคะนะค่ะก็
นะครับดีมากดีมาก <chuckles> ครับ
อย่างไรก็ตามนะคะก็สมัครกันเข้ามาได้เลยนะคะเริ่มสมัครกันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ
อา ครับ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ